ค่ะจะมีการบันทึกประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจดจำนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมอพยาบาลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะคะ ได้ออกมาแสดงจุดยืนในการบริหารจัดการประเทศไทยค่ะ
หน้าบันทึกประวัติศาสตร์บนเส้นทางระบอบประชาธิปไตยของไทย คงมองข้ามเหตุการณ์วันนี้ไปไม่ได้ เนื่องจากโอกาสที่แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร และบุคลากรทางสาธารณสุขได้ออกมาพร้อมๆกัน เพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองการปกครองของประเทศ ครั้งนี้ถือว่ามีจำนวนมากและพร้อมเพรียงกันที่สุด การออกมาแสดงพลังครั้งนี้ มองได้ว่าเป็นความสุกงอมทางความคิดเห็นของวงการสาธารณสุขของเมืองไทย ที่ต้องการแสดงเจตนารมณ์อย่างแรงกล้า ว่าพวกเขาต้องการชี้ให้เห็นทิศทางในการบริหารจัดการสังคมไทยอย่างไร โดยเฉพาะในบริบทของการเมืองการปกครอง
ค่ะแล้วก็ตัวดิฉันนะคะ ตอนนี้ก็มีทางแพทย์และก็พยาบาลเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เรากำลังจะเดินจากบริเวณสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ เดินไปที่แถวบริเวณอโศกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีการประกาศเจตนารมณ์อย่างไรต่อไปค่ะ
ใช้เวลาราว 3 ชั่วโมงครึ่ง ขบวนมาถึงเป้าหมาย คือสี่แยกอโศก โดยมีประชาชนที่ชุมนุมอยู่แล้วให้การต้อนรับ จากนั้นตัวแทนคณะแพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข ได้ขึ้นแสดงเจตจำนงของแต่ละองค์การไล่เรียงกันไปจนครบ ทั้งนี้ในส่วนของโรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพร เหล่าธรรมทัศน์ ได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้
ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรเหล่าธรรมทัศน์ตัวแทนจากรามาธิบดีค่ะ
พวกเราพวกหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข ทนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้นะคะไม่ว่าจะทำงานหนักอยู่เวร 24 ชั่วโมงต่อวันทำงาน 365 วันหรือ 366 วันต่อปีทนได้ทั้งหมดค่ะ
เพื่อประชาชนค่ะ
เพื่อประชาชนนะคะ สิ่งที่ทนไม่ได้มีอยู่ 4 อย่างค่ะ อย่างที่หนึ่ง ทนสังคมที่ไม่รู้ว่าผิดกับถูกแยกกันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่รู้จะสอนลูกสอนหลานสอนลูกศิษย์อย่างไร เป็นสังคมที่ไม่มีมาตรฐาน สอนไม่ได้ค่ะอยู่ไปประเทศก็ไม่รู้ว่าสีขาวกับสีดำและสีเทาต่างกันอย่างไรค่ะข้อที่สองที่ทนไม่ได้ ก็คือการคอร์รัปชันโกงกินของหลวง ของสังคมของส่วนกลางของประเทศชาติ ประเทศไทย มีประวัติมาแล้วหลายร้อยปี ยังมีอนาคตอีกเป็นหลายร้อยหลายพันปีข้างหน้า ต้องเก็บสมบัติเหล่านี้ให้ลูกหลานเหลนโหลนต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ ไม่ใช่เหลือแต่นี่ เพราะฉะนั้นพวกเราจงช่วยกันรักษาสมบัติส่วนกลาง เก็บไว้ให้ลูกหลานเหลนโหลนของเราต่อไป ข้อ 3ที่ไม่ทน ก็คือไม่ทนแผ่นดินที่แตกแยก ประชาชนที่แตกแยก ประเทศไทยต้องสมานฉันท์ ใครที่ยุแยงตะแคงรั่วทำให้คนไทยแตกแยกกันจงออกไป ข้อ 4สิ่งที่ไม่ทนเลยนะคะ ไม่ทนให้ใครมาจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นที่รักยิ่งของเรา ใครที่จาบจ้วงสถาบันนั้นเป็นที่รักยิ่งของเรา จงออกไปนอกประเทศของเราไป
ผมขอออกมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเสียงที่จะสะท้อนให้รัฐบาล ได้ฟังบ้างครับ
บุคลากรทางด้านสุขภาพและวิทยาศาสตร์ ช่วยสร้างวัคซีนหน่อย วัคซีนป้องกัน คนหน้าด้าน
รัฐบาลชุดนี้ ควรจะทำยังไงนะครับ อะไรนะครับ
เราเชื่อว่า มวลมหาประชาชนที่ทำอยู่ขณะนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
วันนี้เรามารวมกันนะคะเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราเป็นคนดีค่ะ
ส่วนตัวดิฉันเองอรพันธ์โตสินคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยของแผ่นดินค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่เห็นนะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งแพทย์มีทั้งพยาบาล และก็บุคลากรทางสาธารณสุขนะคะ ออกมาแสดงเจตนารมณ์และแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเมืองการปกครองของประเทศไทยอย่างชัดเจนค่ะ ดิฉันรัชนันท์สิริวลีสุริธิรายงานค่ะ